รถเยอะอยู่นะเนี่ยมา
อืม
เออ
มันแถวมหาลัยด้วยอะ
อ๋อ มันขี่เข้ามานึกว่าจะไม่ว่าประกาศล็อกดาวน์ ปลดล็อกใหม่ๆแต่ไม่มี
ก็ที่เขาบอกในคลิปว่าคนแน่นเอียดเลยตรงหาด ที่ปลดล็อกวันแรก
อืม อืม คนเยอะใช้ได้ ห้างสรรพสินค้าอะไรก็เปิดไปหมดแล้ว เดี๋ยวขี่ไปถึงวงเวียนแล้วเดี๋ยว ไป ขับรถเล่นตรง หาดวอนนภาเนาะ
อืม
ขี่เล่นแป๊บนึง
ดู แบบ
ตั้งแต่มันขี่เข้ามหาวิทยาลัยไง
อืม
บุรพา ถึงแล้ว ถึงแล้วสิ่งที่เรารอคอย ฝนก็จะตกเนี่ยจะได้เดินไหมเนี่ย อ๋อ ฝนมาแล้วด้วยดูนะ ฝนมาแล้วอะดูดิ ดูในทะเลสิ
อืม
อันดับแรกก็
เขาก็มาเดินถ่ายรูปกัน ว่าแต่น้ำขุ่นแหละ ฝนนะเนาะ
เขาก็จอดรถตรงนี้นะเดินไป เปิดท้ายนั่งอะไร นี่ตรงนี้ก็จอดถอยหลังก็จอดได้
น้ำไม่น่าเล่น
แต่ก็เดินสักหน่อยก็ดี เดินไหม ขับรถเล่น เลียบชายหาดวอนนภา แล้วเดี๋ยวจะพาไป หาอะไรกิน สักแป๊บหนึ่งนั่งดูน้ำทะเลสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไป หาดด้านบนดีกว่าว่า มันมีน่าดูไหมเพราะว่าไม่ได้มานานแล้วตั้งแต่ ล็อกดาวน์วันนี้ก็เพิ่งจะปลดล็อกได้ประมาณวันหรือ2วัน คนกำลังทยอยกันมานะเดี๋ยวจะพาลงไป พาไปดูกันแป๊บหนึ่ง วันนี้ฝนจะตกนะลมแรง น้ำก็เลยไม่ค่อยใสน้ำก็เลยขุ่นเพราะมันเป็นคลื่นมานะครับ เห็นไหม ก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณหาดวอนนภาก็ เดี๋ยวจะเดินไปหาอะไรกินแหละ มานั่งสักแป๊บหนึ่ง แต่ก็ตรงนี้ก็ตรงหาดวอนตรงนี้จะเป็นที่ว่าเขากำลังสร้างแต่ตรงนี้สร้างเสร็จแล้ว สำหรับคนที่ชอบมานั่งนะมานั่งแต่ก่อนจะเป็นโขดหิน ก็สวยนะผมว่าสวยสวยเลย ครับตอนนี้ก็ ขับรถออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปดูหาดตรงกลางไม่รู้ว่าหาดอะไรก็จำไม่ได้นะ หาดบนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูตรงที่เมื่อก่อนเขาจะมีผ้าใบใช่ไหม มีผ้าใบที่ว่าเป็นตรงเป็นเต็นท์มีร้านขายของอะไรพวกเนี้ย แต่ผมชอบนะดูจากสภาพเนี่ยหาดวอนตอนนี้ก็ไม่มีนะครับเต็นท์ผ้าใบอะไรอ่ะ ก็จะมีพวก นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันแล้วก็เอาขับรถเข้าไปจอดก็จะเป็นครอบครัวมานั่งปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย มันได้บรรยากาศผมว่ามันได้บรรยากาศดีกว่ามีเต็นท์ผ้าใบเดี๋ยวจะไปดู ด้านบนดีกว่า อันนี้ก็ ขับรถพาทุกคนชม วิวหาดล่างไปเรื่อยๆแล้วกันไป ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดู ก็เมื่อก่อนก็จะเป็นเต็นท์ผ้าใบนะครับก็ ตอนนี้ก็จะเป็นอุโมงค์เห็นเลยเป็นอุโมงค์ต้นมะพร้าวแล้วก็จะมีครอบครัวนะครับก็นักท่องเที่ยวพากันมานั่งปิกนิกเป็นครอบครัว ทั้งวัยรุ่นแล้วก็ เด็กน้อยอะไรก็พากันมาเล่นน้ำทะเลได้เหยียบ ดินเหยียบทราย นั่งเสื่อก็จะมี เขาก็จะมี เห็นอยู่เมื่อกี้แป๊บๆก็จะมี มาให้เช่าเสื่อเช่าอะไรนะครับเนี่ย ว่าบรรยากาศแบบนี้มันเหมือน ครอบครัวพานั่งปิกนิก ลมแรงมากเลยฝนกำลังจะตกด้วยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะพาเดิน เล่นริมหาดสักครู่นึงนะครับ แอบถ่ายน้องเมย์ทุกคนแอบถ่ายน้องเมย์นะดูนางจะเห็นไหม จะหันมาหรือเปล่าก็ดูนะครับเดินไปปล่อยให้นางเดินไปก่อน อ่ะเห็นละเห็นละหันมาละ เฉินเฉินนะเดินคนเดียว ดู <laughs> ก็จะกลับแล้วนะครับ ก็เหมือนฝนจะมาแล้วครับทุกคน ระหว่างเดินกลับให้ดูบรรยากาศไปเนี่ยดูพอไม่มีเต็นท์ผ้าใบแล้วมันก็ดูสบายตาขึ้นมานะ ก็มี หนุ่มสาวนะครับ มานั่งกินนั่งอะไรกัน มันก็มีนะร้านขายของอยู่ฝั่งข้ามถนนไปนะครับ ก็เนี่ย บรรยากาศดี ริมชายหาด ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วล่ะครับ ก็จะขี่ไปเส้น ว่าจะแวะไปที่เขาสามมุกหน่อยนึงแหละ ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่าเพื่อ ไปทันก็จะลงไปถ่ายรูปให้ทุกคนเห็นนะครับ ถ้าเกิดไปไม่ทันฝนมันตกก่อนก็ คงจะ ดูแค่ถ่ายบนรถนะครับ บรรยากาศบนรถให้ทุกคนดู มาแล้ว ไปทุกคนไป หนีฝนดีกว่า ก็ถึงเขาสามมุกแล้วนะครับ แต่ก็ลงไม่ได้นะครับ ลมแรงนะทุกคน ฝนก็ตกด้วย ก็ ดูได้แค่ บนรถแหละ ลงไปไม่ได้ ลงไปก็ลงได้ครับทุกคน แต่ก็จะเปียกหน่อย เดี๋ยวจะไม่สบายเอา นี่ แต่ก็ยังมีนะครับ มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมวิวชมอะไรก็ ไปไม่ได้เหมือนกัน ช่วงที่ผมมามันเป็นช่วง พายุเข้าพอดีทุกคน ก็ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับ มันก็ไม่มืดหรอกมันฝนมันตกอ่ะ มันก็ประมาณ5 โมง 5 โมง แต่ว่าพอฝนมันตกแล้วมันทำให้ดูเหมือนบรรยากาศมันครึ้มฟ้าคือมันมืดอ่ะ มันมืดไป แล้วตอนนี้มันก็ วิวมันก็เริ่มจะ
มันไม่ชัดอะเป็นรอยด่างน้ำ
พระอาทิตย์ก็เริ่มไม่มีแล้ว ก็เดี๋ยวจะกลับละทุกคน ก็ว่าจะขี่รถกลับนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ให้ดู แต่มันก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่เขามานะ มันข้างด้านหน้าเราเห็นไหม ขวามือนะ ตรงหน้ามันก็จะมีพวก
พอ
ร้านอาหารหรือเป็นไม่แน่ใจเป็นร้านอาหารหรือเป็นคาเฟ่นะ แล้วก็จะมีเป็นโรงแรมอะแล้วก็จะมีคนเห็นไหม
อันนี้จะเมียว
รถจอด บริเวณข้างถนนนะเขาก็ มาเที่ยวเห็นไหมครับ เป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่เงี้ยเขาก็ รอให้ฝนหยุดเขาคงจะกลับก็อะไรเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ จะกลับแล้วไปครับทุกคน ก็ตอนนี้ อยู่บนสะพานนะทุกคนสะพานเลียบชายฝั่ง ขากลับนะครับ ก็ ฝนตกอะครับ มันก็วิวมันสวยนะ แต่ว่าเราก็ลงไม่ได้ เดี๋ยวก็จะ พาทุกคนขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะถึง ถนนใหญ่แล้วกัน ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็สวยนะ ก็ ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปครับ บ๊ายบายครับ
เราไม่เคยมาฝั่งนี้เลยมาก่อน
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยตัดไปเลย